คิดว่าราคาน้องดีนะคะ แล้วก็เป็นแบบใหม่ที่เข้ามาแล้วก็มีสีเยอะแล้วก็โอเค เป็น tote ที่เป็นกระเป๋า แล้วก็เป็น tote ที่ไม่ใหญ่มากนะคะ pocket ตัวนี้1 pocket ตัวนี้1นะซิปนะคะ มาถึงตรงนี้สาย cross body น้องอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้คือสาย cross body น้องนะคะ ตัวนี้นะ ตรงนี้เป็นที่เกาะนะคะ ตรงนี้เป็นที่เกาะสาย cross body นี่นะเขาทะแยงกันแบบนี้นะคะ มันจะได้ even น้องมันจะได้เท่าๆกัน tote นะคะ ตัวนี้แบบนี้สีดำสีกระแตก็จำไม่ได้แต่รีวิวให้แล้วนะขาวครีมมีชมพูมีนะคะ ชมพูขาวน้ำตาลกาแฟมีนะคะ แต่รุ่นนี้สีครีมไม่มีแหละ ถ้ารุ่นนี้ตัวนี้เกือบ12อ่ะขาดไปแค่2-3ขีดอ่ะ2-3มิลขอโทษที เนี่ยนะคะ แต่คือเลข12อยู่ตรงนี้แล้วนะคะกระแตตีเป็นกระเป๋า12นะกระแตตีเป็นกระเป๋า12นะคะ เดี๋ยวน้องแอดมิน confirm ตัวนี้ 5,990 บาทกระแตไม่แน่ใจเดี๋ยวกระแตจะลองกลับไปที่ไลฟ์แล้วก็จะ cap รูปที่กระแตสะพายหรือว่ารูปที่กระแตถือแล้วเดี๋ยวทำเป็นคลิปสั้นๆลงไว้ให้นะคะ ใช่แล้วจ้าน่ารักที่สุดเลยคุณกระแตรู้ใจจริงๆเราอาจจะชอบเหมือนกันด้วยเปล่าคราวที่แล้วเหมือนกันกระแตชอบอ่ะคือเห็นตัวนี้แล้วก็คือแบบอยากรีวิวเขาตั้งแต่ใบเป็นใบเล็กใบเล็กของเขาซึ่งไซส์ก็กำลังดีไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เหมือนกันนะคะเขาก็คือจะมีเล็กกว่านี้แต่ใบเล็กเขาน่าจะเป็น8นะคะ ที่กระแตสะพายสีครีมสวย สีนี้ก็สวยนะคะ นี่นะ เวลาเราถือนะคะไซส์น้องเห็นไหมกลางๆไม่แบบไม่เทอะทะแล้วก็ไม่ใช่แบบเล็ก ตัวนี้12นิ้วนะคะตัวนี้เป็นแบบนี้นะไม่ใช่ผ้าเนาะแต่กระแตไม่แน่ใจไม่กล้าเรียกเต็มปากว่าหนังเนาะตัวนี้ค่ะนะคะ เป็นแบบนี้แล้วก็ตัวนี้เป็นแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดี